Bonjour สวัสดีทุกคน ใกล้ถึงวันคริสต์มาสกันแล้วนะคะ โมก็อยากจะอวยพรทุกคนว่า Joyeux Noël สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนไปร้องไปกับเพลงคริสต์มาสอีกหนึ่งเพลง ที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Rudolf the Red-Nosed Reindeer นั่นเองนะคะ โมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักเพลงนี้กันอยู่แล้วค่ะ ชื่อภาษาฝรั่งเศสของเพลงนี้ก็คือ Le Petit Renne au nez rouge นั่นเองค่ะ คำว่า renne เนี่ยก็จะแปลว่า reindeer นะคะ Petit ก็คือแปลว่าเล็กๆ nez ก็คือจมูก แล้วก็ rouge ก็คือสีแดงนะคะ คือแปลว่า Rudolf ที่มีจมูกสีแดงนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มแปลกันเลยค่ะ ทำนองของเพลงนี้เวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็จะเหมือนกับภาษาอังกฤษเลยค่ะ ท่อนแรกก็จะร้องขึ้นมาว่า On l'appelait Nez Rouge, ah comme il était mignon, le petit renne au nez rouge, rouge comme un lumignon. On l'appelait นะคะ appeler ตัวนี้ก็มาจาก verbe appeler ที่แปลว่าเรียกหรือว่าโทรหานะคะ เราเรียกเขาว่า nez rouge ก็คือจมูกสีแดง comme il était mignon mignon ตัวนี้ก็จะแปลว่าน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะพูดว่าเขาอ่ะน่ารักนั่นเอง Le petit renne au nez rouge กวางเรนเดียร์ตัวเล็กๆ ที่มีจมูกสีแดง rouge comme un lumignon สีแดงเหมือนกับ lumignon lumignon ตัวนี้จะแปลว่าเหมือนแสงเทียนนะคะ คือแบบแดงเหมือนไฟแสงเทียนที่สว่างเลย ถัดไปนะคะก็จะร้องว่า Son petit nez faisait rire, chacun s'en moquait beaucoup. On allait jusqu'à dire qu'il aimait boire un petit coup. Son petit nez faisait rire นะคะ จมูกเล็กๆของเขาเนี่ยทำให้ทุกคนหัวเราะนะคะ rire แปลว่าหัวเราะใช่ไหมคะ faire rire ก็คือทำให้หัวเราะนั่นเอง Chacun s'en moquait beaucoup. Chacun ก็คือเหมือนกับทุกๆคนหรือว่าทุกๆอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ se moquer นะคะ เป็นกริยาแปลว่าล้อเลียนนั่นเองค่ะ ทุกคนเนี่ยล้อเลียน on ตัวนี้ก็คือจะแทนที่ nez rouge นะคะ ทุกคนอ่ะล้อเลียนมันมากๆเลย On allait jusqu'à dire เราอ่ะไปจนถึงกับพูดว่านะคะ aller ตัวนี้ก็มาจาก verbe aller ที่แปลว่าไป ไปจน jusqu'à เนี่ยไปจนถึงเลย à dire พูดว่า qu'il aimait boire un petit coup เขาเนี่ยชอบดื่มนะคะ นิดหน่อยเนี่ยก็คือเวลาคนดื่มแล้วแบบหน้าก็จะแดงใช่ไหมคะ อันนี้ทุกคนก็ล้อเลียนแบบ Nez Rouge ว่าเขาเนี่ยดื่มจนจมูกเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วท่อนถัดไปเขาก็ร้องว่า Une fée qui l'entendit pleurer dans le noir pour le consoler lui dit viens au paradis ce soir. Une fée นะคะ fée จะแปลว่านางฟ้านั่นเองค่ะ Qui l'entendit pleurer dans le noir นางฟ้านางหนึ่งนะคะ ที่ได้ยินเขาร้องไห้ในความมืดค่ะ Entendit มาจาก verbe entendre แปลว่าได้ยิน pleurer ก็แปลว่าร้องไห้ dans le noir ก็คือในความมืดนั่นเอง Pour le consoler lui dit เพื่อที่จะปลอบโยนหรือปลอบใจนะคะ consoler แปลว่าปลอบโยน ปลอบใจ ก็บอกเขาว่า lui dit viens au paradis ce soir มาที่ paradis ก็คือเหมือนสวรรค์นะคะ เย็นนี้มีนางฟ้านะคะ ได้ยิน nez rouge ร้องไห้ ก็เลยปลอบใจเขา แล้วก็ชวนเขาขึ้นไปบนสวรรค์นั่นเองค่ะ ท่อนถัดไปก็จะร้องว่า Comme un ange nez rouge tu conduiras dans le ciel avec ton petit nez rouge le chariot du Père Noël. Comme un ange เหมือนกับนางฟ้าเช่นกันนะคะ ange ก็จะแปลว่านางฟ้าเหมือนคำว่า angel ในภาษาอังกฤษ nez rouge เหมือนกับนางฟ้านะจจมูกสีแดงหรือ nez rouge tu conduiras dans le ciel เธอเนี่ยก็จะ conduira นะคะ มาจาก verbe conduire ที่แปลว่าขับ เธอจะขับ dans le ciel ในท้องฟ้า avec ton petit nez rouge กับจมูกสีแดงของเธอ le chariot du Père Noël chariot ตัวนี้ก็จะแปลว่ารถเข็นหรือว่าตัวรถของซานต้านั่นเองนะคะ จริงๆแล้วจะมีสองคำที่ใช้เรียกรถนี้ของซานต้านะคะ ก็จะมีคำว่า chariot คำนี้กับอีกคำหนึ่งคือคำว่า traîneau ทั้งสองคำใช้ได้เหมือนกันค่ะ ถัดไปค่ะ เขาก็จะทำท่อนเดิมนะคะ ก็คือท่อนแรกที่เราดูกันไปแล้ว ก็จะมีเปลี่ยนนิดนึงตรงท่อนนี้นะคะ เขาจะร้องว่า Vous fillettes et garçons pour la grande nuit Si vous savez vos leçons dès que sonnera minuit. Vous fillettes et garçons นะคะ คือพวกเธออะ fillettes ก็คือเด็กผู้หญิง และ garçon ก็คือเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้หญิงและผู้ชาย pour la grande nuit สำหรับคืนอันยิ่งใหญ่ก็คือคืนวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ la grande nuit. Si vous savez vos leçons ถ้าพวกเธอ savez ก็มาจาก verbe savoir ที่แปลว่ารู้ ถ้าพวกเธอรู้จักบทเรียนของพวกเธอนะคะ vos leçons ก็คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ เหมือนคำว่า lesson ในภาษาอังกฤษเลยค่ะ Dès que sonnera minuit เมื่อ minuit ก็คือเที่ยงคืนนะคะ sonnera ก็คือดังขึ้นมา มาจาก verbe sonner ที่แปลว่าดังนะคะ ก็คือถ้าพวกเด็กๆเนี่ยสำหรับคืนวันคริสต์มาสรู้แบบเรียนรู้หรือเป็นเด็กดีนั่นเองค่ะ รู้เรื่องที่เรียนที่โรงเรียนทั้งหมดนะคะ ตอนที่ถึงเวลาเที่ยงคืนเนี่ยก็จะได้ของขวัญนั่นเองค่ะ ก็คือพูดถึงว่าเด็กๆที่เป็นเด็กดีก็จะได้ของขวัญในช่วงวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะเขาก็จะร้องว่า Maintenant qu'il entraîne Son char à travers les cieux, c'est lui le roi des rennes, et son nez fait des envieux. Maintenant ก็แปลว่าตอนนี้ Maintenant qu'il entraîne entraîne มาจาก verbe entraîner ที่แปลว่าลากนะคะ ตอนนี้ที่เขาลาก son char char ก็ย่อมาจาก chariot ที่แปลว่าตัวรถเข็นนะคะ à travers ก็คือเหมือนทะลุผ่านไปทั่ว les cieux cieux ตัวนี้นะคะ เป็นรูปพหูพจน์ของคำว่า ciel ที่แปลว่าท้องฟ้า ตอนนี้เมื่อเขาเนี่ยลากรถเข็นของเขาไปทั่วทางท้องฟ้า c'est lui คือเขา le roi des rennes roi ที่แปลว่าแบบ king นะคะ หรือกษัตริย์เลยเป็นผู้เหมือนเป็นผู้นำนะคะเขาเนี่ยก็เป็นแบบกษัตริย์ของกวางเรนเดียร์ทั้งหมด Et son nez fait des envieux นะคะ และจมูกของเขาเนี่ยก็ทำให้ทุกคนอิจฉานั่นเองค่ะ envieux คือเหมือนมีความอยากได้หรือมีมีความต้องการเหมือนอิจฉานั่นเอง ท่อนสุดท้ายนะคะก็จะร้องว่า Ce petit point qui bouge ainsi qu'une étoile au ciel, c'est le nez de nez rouge annonçant le Père Noël. Ce petit point qui bouge จุดสีแดงๆที่ขยับนะคะ bouge มาจาก verbe bouger ที่แปลว่าขยับเขยื้อนจุดสีแดงๆที่ขยับ ainsi que เหมือนกับ une étoile ดวงดาวนะคะ au ciel ในท้องฟ้า c'est le nez de nez rouge ก็คือจมูกของ nez rouge ก็คือ Rudolf นะคะ จมูกสีแดงนั่นเอง annonçant le Père Noël ประกาศนะคะซานต้านั่นเองค่ะ annonçant มาจาก verbe annoncer ที่แปลว่าประกาศนะคะ le Père Noël ก็คือซานตาคลอสนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาทำความรู้จักกันกับเพลง Rudolf the Red-Nosed Reindeer ในเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสกันไปแล้วค่ะ ถ้าใครอยากฟังเพลงนี้นะคะ ก็ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูได้ เพียงพิมพ์ชื่อภาษาฝรั่งเศสว่า Le Petit Renne au nez rouge ก็จะเจอเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ Merci d'être là. À la prochaine.